สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะเรามาอยู่กับ SEVENTEEN
17
นะกับเพลงนี้นะคะ
Darling
Darling เป็นไง มาเบิ่งกันค่ะ
ไป
อุ้ยสวยงาม เวอร์นอนนอนนะคะนางเวอร์นอน
ขนตา งอนยาว
จริง อย่างมาก
เป็นเพลงอิงเหรอ
โอ้นั่นสิไม่รู้เลยอะ เครื่องหน้าดีมาก
อ๋อ เป็นเพลงภาษาอังกฤษ
โอ้ มึงให้ความอบอุ่น
อุ้ยแต่ MV น่ารักจังเลย
รู้สึกเป็นเพลงแบบอบอุ่นอบอุ่น
เออเออ
นะ
ชอบ MV สว่างสว่างอย่างนี้จังเลยมองแล้วสบายตา
เออ
อ่าดู ร่มน่ารักจังเลย I can wait no more
อืม
เอ้ยเพลงน่ารัก
Sorry darling นะ <laughs> เดายัง
ใช่ไปเลย
อ
อ๋อ
ื ม พ่อหนุ่มแมงมุม
นายวัน
เออ อุ๊ย
อ๋อ
แก้วบาดได้ไงอ่ะ
แล้วยังจะไปจับอีกนะตีมือเลย
โอ้
โอ้ยดีเพลง
เนาะดูชิวๆเนาะ
อ๋อเออ
อบอุ่นน่ะ
อ่าดีจังเลย
เอารูปแบบสายเอาดีเอ็นเอ เอาเบอร์มาสิเดี๋ยวโทรไป
อุ้ยเพลงดีจังเลยอ่ะ อุ้ยเพลงนี้ร้องดีจัง
เมื่อกี้ทุ่งข้าวสาลีปะ
บาเล่
อืม
ก็นั่นแหละ
เอออุ้ยอะ โน้
โอ้ยน่ารักจังเลย MV น่ารักเนาะ
อืม Care for me น้องบอก promise นะ จะไม่ทิ้งอะ เอาเบอร์มา
อุ๊ยเพลงดีเนาะ
โจชัวก็น่าสวยน้อง
โอ้ยเพลงน่ารักจังเลยอะ
เคส เนอะอบอุ่นอะ
โอ้ย
มึง
มึงเพลงมันละมุนดีเนาะชอบ่
ใช
เอาตกเอาต่อต่อโอ้
อุ้ย
ตกมาจากสวรรค์
อ๋อ
อ้าวมืดซะละ
อุ้ย
โอ้ทำไมบอบช้ำไปหมดเลย มีภาคต่อเหรอ
เป็นอะไรอ่ะ
มีภาคต่อเหรอหรือว่าไง
ไม่รู้ คืออะไร
ไม่มีภาคต่อแล้วเหรอ
เพิ่งปล่อยมาเมื่อเมษา
จบแบบเมื่อกี้ได้เหรอ
หรือว่ามีภาคต่อไหมอ่ะ
จบแบบเมื่อกี้ได้เหรอ ได้เหรอ
อืม
คือไปแบบเมื่อกี้ได้เหรอแรงนะ
เรามาดูแบบ performance เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะมีท่าหรือเปล่านะ
อ่าโอเคมา
อันนี้จากอะไรอ่ะ CDTV นะคะ Live มาดูกันค่ะ
โอ้
ละมุนมาก
หน้าเนียนนวลไปหมด
เขามีท่าเต้นนะมึง ใน MV ไม่โชว์ท่าเนาะ โฮชิโร่ พูดผิดเวอร์นอน ขอโทษเนาะ
อ่า <laughs> ขำแห้งเลยกู
ค่ะ
ไม่ทอง
นะ
เนี่ย
มักแน่น้อย ชอบทำท่าสั่น อุ้ย น่า
อ่า วิท่าน่ารักจังเลยอ่ะ
เออ
เพลงดูอันนี้เนาะอบอุ่นจังเลย
จริง น้องแมงมุม
น้องแมงมุม
<laughs> ยังจำที่น้องเมาได้เลยนะมึง
เออ ไปสุดมาก
ชุนจุนเหรอจ้า ฟังแล้วรู้สึกเหมือนมีแฟนคลิป
จินตนาการคือสิ่งสำคัญจ้ะ
เออ น่า
โอ้ยท่าน่ารักจังเลย เพลงเหมือนจะไม่มีท่าเนาะแต่มีแล้วท่ามันน่ารักอ่ะ
เออ มึงเขาเป็นภาษามือเหรอวะ เดาเฉยๆเพราะท่าเอ็กแบบ
อืม อืม
ละมุนมาก
อ่า ยกเบาๆน่ารัก
เออ อืม
อุ้ยท่าน่ารักเนาะ
จริง
<laughs> น่ารัก
น้องน่ารักอ่ะ
ชอบกันแบบแอะแอะ <laughs> แอะแอะเบา
เออ ใส่จริตน้อยๆ อุ้ย
ๆอ๋ออ๋อ อ๋อ
วงนี้ชอบมีท่าเต้นให้รู้สึกเซอร์ไพรส์ตลอด
โอ้โอ้มือดีนะ
เนอะ ดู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  ดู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  โอ้ย ชอบ
โอ
เวอร์นอนห้น้าดีมากว่าไหม
อืม
ผิวอะเนาะงานผิว ดูละมุนมากเลยเพลงเนี้ยแต่ละคน
no จบแล้ว
Darling you baby
โอ้ยแต่เพลงมันดีเนาะเพลงมันดูมีความแบบว่าแบบมองแล้วแบบดูเป็นแบบใน้แง่บวกดูมีความแบบได้รับพลังงานบวกอย่างนี้ไม่รู้
ดี โอ เห็นใน MV รู้สึกแบบเหมือนจะไม่มีท่าเต้นไอเราก็แบบเอ้ยไลฟ์เขาจะมายืนร้องกันเฉยๆบอกว่าสุดท้ายเขามาแบบมีเต้นด้วยว่า
เออ ด้วยทำนองเพลงอะไรต่างๆมันคงจะต้องมีสักหน่อยแหละถ้าเต้นอ่ะแต่แบบพอดูแล้วแบบถ้ามันน่ารักเออ้
ท่าน่ารักด้วยเนาะ ฉันว่าท่าเขาน่ารัก โอ แต่ละคนมาแบบละมุนคือฟังแล้วเรารู้สึกเหมือนว่าเรามี่แฟนทิปอะต่อให้เราไม่มีแฟนเราก็รู้สึกแบบ
ใช
แฟนเรากำลังรอเราโทรไปอยู่นะ
จินตนาการคือสิ่งสำคัญ
ถ้าวันนี้เราไม่โทรแบบเอ๊ะเขาจะเป็นห่วงเราไหมนะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยโอ้น่ารักละมุน
เป็นอีกหนึ่งเพลงของ SEVENTEEN ที่แบบน่ารักมากๆดี
เป็นเพลงเบาๆที่น่ารักจริง
ใช่ใช่ใช่ มันเบานะแต่แบบมันดูมีความแบบอ่อนโยนอยู่ในเพลงมันฟังแล้วมันรู้สึกแบบมันละมุนในใจอ่ะ
เลิศ อืมอืม จริงๆ เป็นเพลงที่แบบฟังได้เรื่อยๆนะฉันว่าฉันชอบ
อืม แล้วเสียงอ่ะดีเนาะ
แบบไลฟ์คือละมุนมากเลยมึงตอนเปิดมา
คือภาพรวมของเสียงของอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ถ้าแบบว่าฟังแค่เสียงโดยที่แบบไม่ดู MV ก็เพราะนะ
จริงจริง
อืมก็เลยแบบดีอ่ะมันดีหมดเลย
จริง ปังปัวปังมากนะคะก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้แล้วก็ลากันไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าครับ
ยักไหล่ได้ยักไหล่ เจ้าเลยดาริ่ง
บ๊ายบายจ้า